ปุณฺยานิปรโรกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ ขอเจริญในธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย มีโอกาส ได้ตื่นขึ้นมาสั่งสมบุญ โดยเฉพาะ บุญกฐิน บุญกฐินนั้น เป็น บุญเฉพาะกิจ บุญเฉพาะกาล ที่จะ ทำการได้นั้น ก็ต้องอาศัย กาลเวลา เป็นการที่เฉพาะ นักขัตฤกษ์ ตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึง สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง คือสิ้นสุดหนึ่งเดือน เป็นการที่ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุญาต ให้พระนั้นแสวงหาผ้ามาทำจีวร หลังจากออกพรรษาได้หนึ่งวัน ก็เป็นการที่ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาส ได้มีโอกาสแสวงหาผ้า มาทำจีวร คือผู้ที่มีจีวรเปียกจีวรเก่า จีวรคร่ำคร่าหรือขาด นั่นจึง มีโอกาสมีสิทธิ์ การแสวงหาผ้ามาทำจีวรนั้นเป็นไปด้วยความลำบาก ญาติโยม <coughs> คหบดี เช่นท่านบอกว่ากาเลททันติสพัญญาวทัญญู วีตมัชชลากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุก็หมายความว่า ญาติโยมผู้มีศรัทธา มีสติปัญญา ไม่มีความตนี จึงเห็นการนี้ เวลานี้เป็นเวลาที่ตนจะได้ กระทำ เป็นภาระหน้าที่ แบ่งเบาภาระจิตใจของ ภิกษุ <coughs> ผู้แสวงหา ในการนี้ จึงได้ปวารณาหรือเขาเรียกว่าปักกฐิน ผู้มาปักกฐิน แสดงความจำนง ที่จะมาทอดกฐินตามภาษาชาวบ้าน เพราะนั้นการนี้ <coughs> จึงเป็นการเร่งด่วน เมื่อภิกษุทั้งหลาย ผู้ได้โอกาสในการแสวงหาผ้านั้น ก็ดำเนินไป บางวัดบางสำนัก บางท้องถิ่นบางท้องที่ ก็แสวงหาผ้ามาทำ ด้วยความ สัปปายะสะดวกสบาย บางพื้นที่ บาง <coughs> สถานที่ แว่นแคว้น ปฏิรูปเท ที่ทุรกันดาร ก็จะหาญาติโยมที่มีศรัทธา ที่จะมาปักกฐินนี่ก็ยาก ก็เป็นธรรมชาติ <coughs> ของบุญกุศล วาสนา บารมี ของบุคคล <coughs> และแว่นแคว้นต่างๆที่แตกต่างออกไปที่ว่าปฏิรูปเทสวาโสจะ เอตมังคลมุตตมัง เพราะเหตุดังนี้ จึง มีการต้องอาศัย ความสามัคคี ของบุญกฐิน คือสามัคคีในหมู่ของภิกษุ ที่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาส ความสามัคคี ของ ญาติโยม ผู้มีสติมีปัญญา เพราะนั้นฝ่ายสงฆ์ บุญกฐินนั้น เป็นสังฆกรรม ต้องอาศัยภิกษุ อย่างน้อยห้ารูปนะที่จะมาทำสังฆกรรม มาอุปโลกนกรรม <coughs> มาร่วมอนุโมทนานกรรม มาร่วมการทำกิจกรรมเช่น กะผ้า ตัดผ้า เนาผ้าเย็บผ้าย้อมผ้าพินทุผ้าอธิษฐานผ้านั้นเป็นขบวนการหรือเป็นวิธีการ ของกระทำในสังฆกรรมโดยที่ อื่นๆนั้น ไม่มีความระบุไว้ชัดเจนอย่างนี้ ส่วนญาติโยม ผู้มีสติมีปัญญาเห็นการนี้เป็นเฉพาะการ จึงได้หยุดการหยุดงาน ปักกฐิน เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ก็จึงได้ชักชวนกัน มาร่วมด้วยช่วยกัน หา เปลือกไม้แก่นไม้ ที่จะมาทำเป็นสีย้อมผ้าสีต่างๆที่จะพอหาได้ก็พากันมาต้มมาเคี้ยวให้เกิด น้ำฝาดที่จะเอามาย้อมผ้ากฐินนั่นเอง พิธีกรรมต่างๆเหล่านี้จึงต้องเกิดมาจากความสามัคคี พวกพ่อค้าวานิช พวกคหบดี ผู้ไม่มีเวลาที่จะมาทำในกิจกรรมเหล่านั้น ก็ต้องอาศัยบริจาคทรัพย์ <coughs> บริจาคทรัพย์ของตน เอามา ลงในกองกฐิน หรือ ที่เราเรียกกันว่า <coughs> ที่ รวมสิ่งของ จะเห็นได้ว่าสมัยนี้ ในกองกฐินก็จะมีผ้ามีตาลปัตรมีบาตรมีตถะบริขาร และมีอุปกรณ์เครื่องใช้ ในครัว เช่นหม้อ <coughs> กระทะ เครื่องครัวทั้งหลาย นอกจากเครื่องครัวแล้วก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องใช้ ที่จะเอามาทำ เพราะว่าสมัยก่อนนั้น วัดไม่มีโรงครัวมากที่จะรองรับคลื่นมหาชนมากมาย จึงเป็นเหตุให้ผู้เห็น เห็นเกิดสติปัญญา ก็กันมาทำสมัยนี้อาจจะตั้งเป็นโรงทาน เป็นโรงทานคณะต่างๆรวมกันมาทำเพื่อจะมารองรับ งานกฐิน ที่มหาชนที่หลั่งไหลมาจากจตุรทิศ คณะสงฆ์ที่มาร่วมกันจึงเกิด ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังฆมณฑลนั้นๆในแว่นแคว้นนั้นๆจึงเกิดความสมัครสมานสามัคคี จึง เพราะนั้นภาระหน้าที่เหล่านี้ จึงเรียบเร่งด่วนในหนึ่งเดือนนั้น แต่ด้วยเหตุแห่งการรีบเร่งนั่นเอง <coughs> ภิกษุทั้งหลาย ก็รีบเร่ง ทำให้ <coughs> การเย็บจีวรการทำจีวร นั้น สำเร็จอย่างทุรกันดารแล้วก็ บางครั้งก็ต้องเดาะไป ก็คือทำเสียนั่นเอง พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ ไป จึงได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทำอะไร หม่อมฉันเย็บจีวรพระพุทธเจ้าค่ะ พอพระองค์ดูแล้วก็ <coughs> ความรีบเร่งไม่เป็นระเบียบ การดึงแรงบ้างค่อยบ้างก็ทำให้การเย็บนั้นไม่สม่ำเสมอไม่เป็นระเบียบไม่เป็นวินัย ไม่เป็นแบบแผน <coughs> พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้ใช้กฐิน กฐินะทุตสังก็คือถ้าให้ใช้กฐินมาดึง ดึงผ้าให้มันตรึงแล้วก็ประกบผ้าให้เป็นระเบียบ ก็ทำให้การเย็บนั้นเรียบร้อยนะออกมาดีเป็นระเบียบเป็นวินัย เมื่อเป็นดังนั้นก็จึงอนุญาตกฐิน เมื่ออนุญาตกฐินแล้ว การกระทำ ก็ล่าช้าเพราะว่าพอจะดึงจะตึงก็เย็บเสร็จ บางสำนักก็ทำเสร็จภายในหนึ่งเดือน บางสำนักก็ได้ผ้ามาช้า ก็ล่าช้าไป พอสิ้นการทำจีวรคือวันเพ็ญเดือนสิบสอง ก็มีการเดาะกฐินก็คือต้องรื้อไม้สะดึงออก เพื่อจะ <coughs> ผ้าเสร็จไม่เสร็จก็ต้อง หยุด เพราะมันสิ้นการ เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จไปเห็นก็เลยถามมาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะทำอะไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้พวกข้าพเจ้า หม่อมฉันจะเดาะกฐิน อ้าวพวกเธอเย็บผ้ายังไม่เสร็จ ทำไมจะเดาะซะล่ะ มันสิ้นการแห่งการทำจีวรแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ คือวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง ครบกำหนด ที่พระบรมศาสดาอนุญาตในการ ทำจีวรพระพุทธเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาเห็นอย่างนั้นเพราะว่า ในหนึ่งเดือน ปลายฝนต้นหนาวนั้น บางพื้นที่ฝนก็ยังไม่หยุดโดยเด็ดขาด การแสวงหาผ้า ก็เป็นไปด้วยความลำบาก จึงอนุญาต ให้ขยายเขตการทำจีวร ออกไปถึงกลางเดือนสี่ โดยให้อานิสงส์กฐิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่ใดได้การกฐิน ได้การการการกฐินก็คือได้ ได้ ทำการ ด้วยผ้าผืนใดผืนหนึ่งก็คือจะเย็บให้มันเสร็จดัง ผืนใดผืนหนึ่งก่อน ก็ให้ขยายเขต ออกไปถึงกลางเดือนสี่ได้ในการแสวงหาผ้ามาทำจีวรก็ เป็นการกฐินอานิสงส์กฐินที่เราเรียกว่าอานิสงส์กฐินนั่นก็คือได้ขยายเขตการทำจีวรออกไปถึงกลางเดือนสี่ ปัจจุบันนี้ มันก็ เป็นเรื่องง่ายสำหรับการแสวงหาผ้า ก็คือว่ามีโรงงานมี การเย็บการทำ ผลิตจีวรสบงสังฆาติครบรูปแบบ ที่พระแทบจะไม่ต้อง <coughs> ลำบาก <coughs> ในการเย็บในการกระทำเหล่านั้น จึงสำเร็จรูป มาจากโรงงาน จึงเรียกว่าเป็นกฐินน็อกดาวน์หรือกฐินสำเร็จรูปโดยที่พระไม่ต้อง ได้มีความรู้ในการตัดในการเนาในการเย็บการย้อมแต่ประการใดโรงงานทำให้เสร็จ เพราะฉะนั้น <coughs> กฐินปัจจุบันนี้จึง ถวายเสร็จก็สามารถเดาะได้เลยไม่ต้องขยายเขตการทำจีวร ออกไป เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเสร็จทั้งไตรครบไตรแล้วนะ เพราะนั้น <coughs> การทำกฐินทุกวันนี้ จึงเป้าหมายของการทำกฐินนั้น ไม่ได้เน้นไปในการ แสวงหาผ้า ไม่ได้เน้นไปในการที่จะ ทำการกฐิน ตาม พุทธานุญาต ก็ทำ <coughs> ก็ทำตามเป้าหมายก็คือปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่า กฐินนั้นจะเป็นเรื่องปัจจุปัจจัยไทยธรรม เป้าหมายหลัก อย่างนั้นเป็นต้น จึงมีการทำกฐินกัน แต่ละสำนัก ก็จะ เน้นที่ปัจจุปัจจัยไทยธรรมว่าได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อมีคนมาร่วมมากๆปัจจุปัจจัยเหล่านั้นจึงเอามา ทำในการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นหลักสร้างอุโบสถสร้าง ที่เคารพต่างๆเกิดขึ้นในงานกฐินคือกฐินนั้นจึงเป็นความหวัง ของภิกษุผู้จำพรรษา ที่จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์ มีค่าน้ำค่าไฟ มีค่าปัจจุปัจจัยไทยธรรมที่ได้มา จึงเป็นเหตุให้เกิด การ ทำกฐินในรูปแบบเหล่านี้มากขึ้น เพราะเป็นความหวัง ที่ภิกษุจะได้ใช้หนี้ในการก่อสร้าง จะได้ บูรณะถาวรวัตถุอย่างนี้เป็นต้น จึงเกิด การทำกฐิน ในรูปแบบใหม่ จึงเรียกว่าเป็นการทอดกฐิน จะเน้นที่บริวาร มากกว่าการเย็บจีวร มากกว่าพิธีกรรมที่ว่ารู้จัก กะผ้าเนาผ้าเย็บผ้าพินทุผ้า อธิษฐานผ้าอย่างนี้ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ แม้แต่บุพกรจะมีเข็มมีด้ายมี ไม้สะดึงมี <coughs> สี มีน้ำฝาด มี เครื่องบริหาร อุปกรณ์ในการทำอย่างนี้เป็นต้น พอเมื่อยุคสมัยเปลี่ยน การเปลี่ยนเป้าหมายก็เลยเปลี่ยนไป เพราะนั้นบางสำนักก็ยังดำรงรักษาไว้ในรูปแบบ ที่ยังเป็นจุลกฐิน ที่มีการ แสวงหาแบบ โบราณกาล กึ่งปฏิรูปโดยการ เอาผ้ามาตัดมาเย็บมาย้อม ให้เสร็จให้การภายในวันนั้น จึงเป็นเหตุให้ พิธีกรรมเหล่านี้ หาดูได้ยากพอสมควร เพราะนั้นสำนัก ที่ยังทำก็เหลือน้อยเต็มที ที่จะเอาผ้า มากะมา ตัดมาเย็บมาย้อม ให้เป็นความสมัครสมานสามัคคีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะ ลดน้อยถอยไปแต่ก็ยังมีเหลืออยู่ให้ดูเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ที่มีโอกาส ได้มาร่วมรับรู้มีโอกาสตื่นขึ้นมา ได้ยินได้ฟังเรื่องบุญกฐิน ก็เพื่อที่จะ <coughs> ให้ญาติโยมได้มาสามัคคีรองรับกฐินเขาเรียกว่าอนุโมทนากฐิน ให้พระทั้งหลายอยู่ใกล้ไกลที่รับรู้ก็จะมาร่วมอนุโมทนากฐิน และอีกสิ่งหนึ่งที่ ที่แตกต่าง ไปจากบุญต่างๆก็คือ จะ อัญเชิญเทวดาทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศ มาร่วมอนุโมทนากฐิน ถ้ากฐินเหล่าใดเป็นอันการ คือได้ทำให้มันถูกต้อง ตามพุทธานุญาต ก็เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็จะร่วมอนุโมทนา ถ้ากฐินไม่เป็นอันการเทวดา ก็จะไม่ร่วมอนุโมทนา อย่างนี้เป็นต้น กฐินจะเป็นอันการหรือไม่เป็นอันการนั้น เราจะได้ฟัง ในการต่อไปในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพกฐินก็ดีจะเป็นกฐิน โดยหมู่โดยคณะโดยตระกูลใดๆก็ตามหรือจะเป็นกฐินสามัคคีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็ขออนุโมทนากับเจตนาที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่เป็นกุศลจิตที่เป็นจิตที่เป็นกุศล ที่จะยังศาสนาให้ยั่งยืนด้วย การกิจกรรมพิธีกรรมและก็ สิ่งของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะจะปัจจุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย ที่จะเอามา ลงในพระพุทธศาสนา ในรูปแบบของ บุคคลในรูปแบบของพิธีกรรม ในรูปแบบของถาวรวัตถุก็ตาม อย่างใดอย่างหนึ่งขอให้เจตนาที่บริสุทธิ์ ความตั้งจิตตั้งใจที่สสลัดจาคะไม่มีความตนี ที่เจตนาที่ตั้งมั่นและมุ่งมั่นให้ดีก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพกฐิน ที่มีความบริสุทธิ์ใจมีสติมีปัญญา ก็ขอให้ทวยเทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลยี่สิบเอ็ดชั้นพรหมนั้น จงมาร่วมอนุโมทนากฐินที่เป็นอันการด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ